สวัสดีค่ะ สนามศุภชุดกีฬานะคะ รับผลิตงานเสื้อทีม เสื้อกีฬา เสื้อพิมพ์ลายทุกชนิดนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เรามารีวิวกับงานเสื้อทีม เรียกว่าเป็นเสื้อตีไก่ เสื้อซุ้มไก่ เสื้อไก่เงินล้านนะคะสำหรับใครที่มีเจ้าไก่ตัวโปรดอยู่แล้วนะคะ เจ้าไก่เงินล้านนะคะ ก็สามารถมาสั่งงานเสื้อได้นะคะ โดยที่อยากจะใส่ภาพไก่หรือใส่ชื่อซุ้มนะคะ ก็ใส่ได้นะคะ เหมือนกับทีมงานนี้นะคะ มาจากทีมงานของซุ้มสอลีโอนั่นเองนะคะ แล้วก็น่าจะเป็น เขียนว่าแคปหมูด้านหลังด้วย ไม่แน่ใจว่าเป็นชื่อของเจ้าไก่หรือว่าเป็นเจ้าของนั่นเองนะคะ ก็ขอบคุณมากๆจริงๆนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูงานด้านหน้ากันนะคะ เพราะว่าความพิเศษวันนี้นะคะ นอกจากสีสันที่สวยแล้วนะคะ ก็จะมีกระเป๋าเสื้อด้วย เดี๋ยวเราเข้าไปดูใกล้ๆกันนะคะ สำหรับงานวันนี้นะคะ ด้านหน้านะคะที่เห็นชัดๆสวยๆเลยค่ะ ก็คืองานเสื้อนั่นเองนะคะ จะเป็นงานเสื้อเรียกว่าเป็นเสื้อโปโลหรือเสื้อคอปกนั่นเองค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากคุมโทนเรื่องสีเสื้อแบบนี้นะคะ ถ้าดูดีๆนะคะ สีเสื้อนะคะจะมี2สีเลยค่ะ โทนด้านบนนะคะที่เป็นตัวเสื้อนะคะ ก็จะเป็นเหมือนสีเรียกว่าเป็นสีเหมือนสีโอรสมากกว่า จะส้มก็ไม่ได้ส้มมากนะคะ ถ้าจากในคลิปนะคะ แล้วก็เสื้อจริงนะคะ เขาจะไม่ได้ส้มมาก แล้วก็ไม่ได้เป็นชมพูด้วย เป็นสีกลางๆค่ะ แต่สีจริงเนี่ยสวยมากนะคะ แล้วก็เล่นกับโทนสีเหมือนม่วงอมน้ำเงิน ก็คือจะบอกว่าน้ำเงินก็ไม่ถึงกับน้ำเงิน แต่จะม่วงก็ไม่ได้ม่วงเต็มที่นะคะ คือเป็นสีที่พิเศษจริงๆนะคะ แล้วก็เป็นสียากเลย เพราะว่าโจทย์ลูกค้าต้องการสีแบบนี้นะคะ ทางร้านก็ดูแลให้ค่ะสำหรับงานสีนะคะ แล้วก็ความพิเศษเพิ่มเติมนะคะ เด่นๆเลยก็คือของกระเป๋าเสื้อค่ะ กระเป๋าเสื้อกับคอเสื้อนะคะ แล้วก็แขนเสื้อจะเป็นสีเดียวกันนะคะ ก็คือเรียกว่าเป็นสีโอรสละกันนะคะ เป็นสีโอรส แล้วก็ความพิเศษก็ที่สั่งเข้ามากระเป๋าก็สามารถใช้งานได้จริงนะคะ ล้วงได้ใส่ของได้ อันนี้โทรศัพท์นะคะ แล้วก็ใส่ไปได้เลย นี่เต็มๆค่ะ แล้วก็ถ้าอย่างมองเป็นฝ่ามือหนึ่งอะค่ะ อันนี้กระเป๋าเขาสูงกว่าฝ่ามือหนึ่งอีก ก็คือกระเป๋าใหญ่มากนะคะ แล้วก็ใส่ปากกา ใส่เงิน ใส่เงินได้เต็มที่ค่ะ ก็ไม่อั้นนะคะ ใส่มาได้เลย ส่วนงานด้านหน้านะคะ คอก็จะมีกระดุม2เม็ดค่ะ แล้วก็มีกระเป๋าเสื้อค่ะ ต่อมาตรงซุ้มสอลีโอนะคะ จะเด่นมากๆเลย เพราะว่าเป็นฟอนต์สีน้ำเงินนะคะ ตัดกับโทน background ที่เป็นโทนสีอ่อนนะคะ ก็จะเห็นชัดเลยเจ้าสอลีโอ สอลีโอไม่แน่ใจเป็นชื่อของเจ้าของ หรือว่าชื่อของไก่นะคะ แต่ก็ชื่อว่าซุ้มสอลีโอนั่นเองค่ะ ส่วนด้านล่างนะคะ ก็คือเป็นภาพของเจ้าไก่เงินล้านค่ะ ถ้าพับชายเสื้อไว้ก็จะเห็นแค่เหมือนเห็นแค่หน้าแข้งนะคะ แต่ถ้าปล่อยชายเสื้อมาเราก็จะเห็นเต็มๆเลยว่าด้านล่างก็จะเป็นไล่โทนสีชมพู ไม่ใช่ชมพู เป็นสีโอรส เป็นสีโอรส แล้วก็ไล่มาถึงสีเกือบๆม่วงนั่นเองนะคะ สีจริงสวยมากนะคะ ให้ดูแบบเต็มตัวนะคะ งานจริง นี่เป็นแบบนี้เลยค่ะ ให้ดูนี่ อันนี้คืองานแบบเต็มตัวนะคะ งานจริงสวยมากนะคะ สีพิเศษมากเลย เพราะว่าเป็นสีที่ น่าจะเป็นตัวแรกที่สั่งโทนสีแบบนี้นะคะ สีไม่เหมือนใครเลยรับรองว่าไม่เหมือนใครแน่นอนนะคะสำหรับลูกค้าที่เลือกมานะคะ ส่วนงานด้านหลังนะคะ อยู่ที่ลูกค้าชอบเลยค่ะ อย่างสำหรับตัวนี้นะคะ ก็จะเขียนว่าด้านหลังนะคะ ซุ้มสอรีโอค่ะ แคบหมูคำว่าแคบหมูอันนี้ก็ผ่านการสกรีนข้อความจากลูกค้ามาแล้วว่าให้ระบุให้เขียนแบบนี้นะคะ เขียนว่าแคบหมูแบบนี้นั่นเอง แล้วก็มีภาพเจ้าของซุ้มนะคะ น่าจะเป็นเสี่ยใจดีนะคะ แล้วก็อุ้มภาพไก่อยู่น่าจะเป็น สอรีโอ ก็สักคนหนึ่งค่ะ ต้องมีใครสักคนหนึ่งชื่อแคปหมูแน่นอน <laughs> ก็ขอบคุณมากๆจริงๆนะคะสำหรับงานเสื้อที่สั่งเข้ามานะคะ แล้วก็สำหรับใครที่อยากได้เสื้อแบบนี้นะคะ ที่ใส่ภาพไก่ตัวเอง ใส่ภาพตัวเองเข้าไปบนเสื้อนะคะ สามารถสั่งได้เลยง่ายมากนะคะ ก็ติดต่อมาที่ร้านของเราเนี่ยค่ะ หรือว่าดูจากช่องทาง YouTube นะคะ ทักมาได้ค่ะที่ YouTube ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวแอดมินก็จะไปแปะไลน์ไว้ให้นะคะ ก็ทักไลน์ร้านมาก็ได้ หรือว่าจะทักมาจากเว็บไซต์ก็ได้นะคะ Facebook ก็ได้ค่ะ ทุกช่องทางเลย search ได้เลยค่ะคำว่าสนามศุภชุดกีฬานะคะ หรือว่าเสื้อซุ้มไก่ก็ได้ค่ะ ก็จะเจอเรางานทุกตัวนะคะ จะเป็นงานคุณภาพสวยๆเลยค่ะ รวมไปถึงงานที่ลูกค้าจะเห็นนะคะ ก็จะเป็นงานที่พิมพ์ งานพิมพ์นะคะ แบบละเอียดสวยชัดเจน รวมไปถึงงานเย็บด้วย แล้วก็เนื้อผ้าใส่สบายจริงๆนะคะ ก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ขอบคุณซุ้มสอรีโอนะคะ ให้โอกาสทางร้านได้ผลิต ช่วงนี้ก็งานเสื้อซุ้มไก่เยอะมากนะคะ ซุ้มไก่แล้วก็กับเสื้อทีมเรือนะคะ ก็ขอบคุณมากๆจริงๆนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอเตรียมตัวไปส่งก่อนนะคะ รีบจะส่งให้เลยค่ะ ขอบคุณมากๆจริงๆนะคะ สวัสดีค่ะ